สวัสดี FC แฟนเพจนะครับผมอยู่กับเติร์กนะครับร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับที่หน้าร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับวันนี้ผมมารีวิวนะครับเป็น Yaris นะครับโตโยต้า Yaris นะครับเครื่อง 1.2 นะครับ วันนี้นะครับทางร้านเรานะครับจัดใส่เป็นล้อแม็กนะครับ S13P นะครับตัวนี้เป็นสเปคนะครับขอบ 17 นะครับ กว้าง 8.5 off 15 นะครับตัวนี้ อันนี้รัดด้วยยาง 205 45 17 นะครับ ทรงจะประมาณนี้เลยนะครับ ใส่กับโตโยต้า Yaris นะครับ ด้านข้างล้นไม่เกิน 1 นิ้วนะครับผม ดึงๆเลยครับ ขอบลึกมากนะครับ อันนี้ดูด้านข้างนะครับ ดึงๆเลยนะครับ อันนี้รีวิวรอบคันจากทางร้านเติร์กแม็กซิ่งนะครับผม ชุดนี้จบล้อเปล่า 1,900 บาทนะครับผม เป็นขอบ 17 นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวหายากนะครับ เป็น S13P นะครับ มีหมุนนะครับ ตัวนี้หายากมาก ใส่แล้วสวยครับ ล้นกำลังปิ่มๆสูงครับผม ตัวนี้พร้อมใส่ถ่วงครบครับผม กิฟมากครับ สีขาวนะครับ ใส่กับ ล้อสีขาวนะครับ ใส่กับตัวรถสีแดงนะครับ ก้านสีตัดๆกันเลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งคันสวยๆนะครับ Yaris นะครับโตโยต้า Yaris เครื่อง 1.2 นะครับ แต่แบกล้อขอบ 17 กว้าง 8.5 ออก 15 ล้นๆ ลึกๆ นะครับผม ชุดนี้สวยๆเลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจการแต่งแนวนี้นะครับ ติดต่อมาทางเพจร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินได้เลยนะครับ หรือที่เบอร์โทรนะครับ 086 นะครับ 312 4118 นะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะลงภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ